สำหรับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้เสริมก็แล้วกันนะครับ เพราะถึงยังไงก็เป็นข้อสันนิษฐานหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในหนังสือปลาน้ำจืดเล่มแรกของไทย โดยปลาแรดหากไม่รวมชนิดที่ถูกทำให้เป็นสีขาวหรือสีแปลกๆ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสี่ชนิด ในไทยปลาแรดชนิดที่พบได้ง่ายที่สุดก็คือ ปลาแรดหรือปลาแรดธรรมดา ส่วนเรื่องราวของปลาแรดอาจจะไม่ใช่ปลาถิ่นไทยตั้งแต่แรกนั้นเป็นเช่นไร เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับ เพราะอะไรจึงคิดว่าปลาแรดไม่ใช่ปลาไทยแต่แรก จากบันทึกและข้อสันนิษฐานของดร.สมิธนักมีนวิทยาชาวอเมริกัน ผู้ดำรงตำแหน่งเจ้ากรมรักษาสัตว์น้ำคนแรกของไทย ได้บันทึกไว้ในหนังสือ The Freshwater Fish of Siam or Thailand ที่ตีพิมพ์โดยสถาบันสมิธโซเนียนในปีพ.ศ. สองสี่แปดแปด หรือค.ศ. หนึ่งเก้าสี่ห้า ซึ่งนับเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับปลาน้ำจืดเล่มแรกของไทย ในหน้าที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ของหนังสือเล่มนี้ ได้พูดถึงปลาแรดไว้ว่า ต้นกำเนิดปลาแรดอยู่ที่ชวา มีการอ้างถึงการค้นพบปลาชนิดนี้ โดยนักธรรมชาติวิทยาชาวฝรั่งเศส ที่บันทึกไว้ในปีพ.ศ. สองสามสี่ห้า หรือค.ศ. หนึ่งแปดศูนย์สอง ว่ามีการค้นพบปลาชนิดนี้ได้ทั่วไปทั้งในจีน อินเดีย และในหลายๆประเทศทั่วโลกซึ่งในประเทศแถบเอเชียตะวันออกมีประวัติการค้าขายทางเรือกับไทยมาอย่างยาวนาน จึงเป็นการยากที่จะคาดได้ว่าปลาแรดที่ถูกพบในพื้นที่อื่นๆ นอกเหนือจากชวา บอร์เนียว และสุมาตรานั้น เป็นปลาท้องถิ่นจริงๆ หรือเป็นปลาที่ถูกนำเข้ามาจากที่อื่นกันแน่ เพราะปลาแรดเป็นปลาที่สามารถฮุบอวกาศได้โดยตรง อีกทั้งยังทนทาน จึงสามารถเลี้ยงไว้ได้ในถังหรือภาชนะต่างๆบนเรือได้นานจึงมีความเป็นไปได้ว่าปลาแรดที่พบกระจายพันธุ์อยู่ในประเทศไทย อาจจะมาจากประเทศเหล่านี้โดยเรือสินค้าตั้งแต่โบราณก็เป็นได้ ทั้งนี้ปลาแรดพบได้ที่แม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำตาปี โดยเฉพาะในแม่น้ำตาปีจะพบได้มากที่สุดที่บึงขุนทะเล ซึ่งเป็นแหล่งน้ำจืดลักษณะคล้ายกับทะเลสาบที่มีคลองสาขาเชื่อมต่อกับแม่น้ำตาปี อยู่ไม่ไกลไปจากตัวเมืองบ้านดอนจากตัวอย่างที่เก็บมาได้จากบึงขุนทะเล ในเดือนกันยายนปีพ.ศ. สองสี่หกหก หรือค.ศ. หนึ่งเก้าสองสาม มีความยาว สามสิบสามถึงสี่สิบเจ็ด เซนติเมตร และยาว ห้าสิบ เซนในปีพ.ศ. สองสี่หกเจ็ด โดยชาวประมงพื้นบ้านได้รายงานว่าเคยจับตัวใหญ่ถึง หกสิบ เซนติเมตรมาแล้ว และจากข้อมูลเหล่านี้ ดร.สมิธจึงทำการวิเคราะห์อย่างง่ายๆ ผนวกกับข้อมูลทางประวัติศาสตร์ในอดีตก็พอจะสรุปได้ว่าที่บริเวณนั้นถือเป็นเมืองท่าที่สำคัญตั้งแต่โบราณ ที่ใช้ทำการค้าทางเรือกับต่างชาติ ยิ่งสนับสนุนแนวคิดที่ว่าปลาแรดอาจเป็นปลาต่างถิ่นที่เข้ามาอาศัยอยู่ในไทยตั้งแต่โบราณ และมีความเป็นไปได้สูงว่าปลาแรดคือปลาต่างถิ่นชนิดแรกที่เข้ามายังประเทศไทยอีกด้วย และนี่คือสิ่งที่ทำให้คิดว่าปลาแรดอาจเป็นปลาต่างถิ่น แต่นี่มันเป็นข้อสันนิษฐานเท่านั้น หลักฐานที่ชัดเจนอาจจะไม่มีเพราะยังไงซะมันก็เป็นเรื่องโบราณมากๆ ก่อนปลาหางนกยูงก่อนผักตบชวาซะอีก สุดท้ายคิดเห็นกันเช่นไรก็คอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ข้อมูลเสริมปลาแรดคืออะไร ปลาแรดมีชื่อสามัญว่า Giant Gourami หรือจะเรียกว่าปลาสลิดยักษ์ก็ได้ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วคงจะเดาได้ว่าปลาแรดน่าจะอยู่ในวงปลาสลิดหรือเปล่า ใช่แล้ว แต่ถ้าจะพูดให้ถูกคือปลาแรดอยู่ในวงปลากัดและปลากระดี่หรือออฟโฟมินิดีแต่ถ้าจะให้ตรงจุดกว่านั้นต้องบอกว่าปลาแรดอยู่ในวงย่อยที่เรียกว่าออฟโฟมิเนซึ่งมีอยู่ทั้งหมดสี่ชนิดนั่นคือปลาแรดธรรมดาปลาแรดแม่น้ำโขงปลาแรดแดงและปลาแรดหกขีดโดยลักษณะเด่นของปลาแรดพวกนี้คือเป็นปลาที่สามารถฮุบเอาอากาศจากผิวน้ำได้โดยตรงเนื่องจากมีอวัยวะพิเศษที่อยู่ในช่องเหงือกซึ่งช่วยในการหายใจโดยปกติปลาพวกนี้จะพบอยู่ทั่วไปในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในส่วนที่เป็นแผ่นดินใหญ่และตามหมู่เกาะและพวกมันก็ชอบอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำนิ่งหรือน้ำไหลเอื่อยๆที่มีพืชน้ำขึ้นรก ปลาแรดธรรมดาคืออะไร ในเรื่องนี้จะขอพูดถึงปลาแรดเพียงชนิดเดียวซึ่งก็คือปลาแรดหรือปลาแรดธรรมดาหากต้องการรู้เรื่องของปลาแรดที่เหลือสามารถดูได้ที่ลิงก์ท้ายคลิปนะครับสำหรับปลาแรดนับเป็นปลาแรดชนิดที่คนไทยรู้จักมากที่สุดเป็นปลาที่ยาวได้ถึงเจ็ดสิบเซนติเมตรแต่ส่วนใหญ่จะยาวได้ประมาณสี่สิบห้าเซนติเมตรซึ่งเป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดในวงนี้โดยปลาแรดถือเป็นปลากินพืชแต่ก็สามารถกินปลาขนาดเล็กได้เช่นกันปลาแรดมีลำตัวป้อมและแบนข้างมากเกล็ดจะสากมือและเป็นรูปหยักก้านคีบท้องคู่แรกจะเป็นเส้นเรียวยาวคล้ายหนวดปลายหางกลมมนปากแหลมริมฝีปากหนาภายในปากมีฟันซี่เล็กๆส่วนหัวเล็กเมื่อโตขึ้นโดยเฉพาะปลาตัวผู้จะมีโหนกนูนขึ้นมาเรื่อยๆจนดูคล้ายกับนอแรดอันเป็นที่มาของชื่อเป็นปลาที่พบได้ในแม่น้ำลำธารบึงหนองน้ำและทะเลสาบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งแต่ในแม่น้ำโขงตอนล่างของกัมพูชาและเวียดนามแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำแม่กลองของไทยรวมถึงลุ่มแม่น้ำในคาบสมุทรมาลายูรัฐซาราวักของมาเลเซียและเกาะชวาจนถึงเกาะสุมาตราและกาลิมันตันตะวันออกของอินโดนีเซียอย่างไรก็ตามขีดจำกัดที่แน่นอนในธรรมชาติของปลาแรดชนิดนี้อาจจะกว้างกว่าที่เข้าใจกันเนื่องจากเป็นปลาที่ได้รับการแนะนำอย่างแพร่หลายในฐานะอาหารมาอย่างยาวนานจึงพบได้ที่ตอนใต้ของจีนไปจนถึงอินเดียและศรีลังกาและในทวีปอื่นอย่างเช่นออสเตรเลียก็พบในธรรมชาติได้เช่นกันนอกจากนี้ยังนิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงามโดยหากเป็นปลาธรรมดาจะเรียกว่าปลาแรดดำและในปลาที่มีผิวเผือกจะเรียกว่าแรดเผือกหรือแรดเผือกตาแดงนอกจากนี้ยังมีปลาที่มีสีแตกต่างออกไปซึ่งเกิดจากการเพาะขยายพันธุ์โดยมนุษย์แต่ทั้งหมดก็คือปลาแรด เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องเพราะอะไรปลาแรดจึงอาจเป็นปลาต่างถิ่นชนิดแรกที่เข้ามาในไทยสุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย